สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยเฮงลุงเรื่อง กับน้องอันพารวยนะครับ ก็พ่อน้อยนะครับ ผมไม่ได้ไปนำนะครับ เพราะว่า ติดภาระบางอย่างก็เลยไม่ได้ไปนำนะครับ สิเป็นไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทยาเป็นผู้เป็นผู้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้จะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้นำกันนะครับ ที่เป็นได้ตามไปฟังนำกันนะครับ ตามผมมานะครับ
นี่เด้อค่ะงวดที่ผ่านมาแนวทางของพ่อน้อยเพิ่นให้วิ่งเจ็ดบนล่าง ข้างบนออกเจ็ดแปดสองข้างล่างออกหกเจ็ดนะคะ เจ็ดเก้าเพิ่นก็ใหายอยู่มันตีลังกาเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะอาลุงเฮงเดี๋ยวข้อมูลมาบ่
บ่ได้เอามาเบิ่งนำกัน
นะคะ
ของพ่อแห้งก็บ่เห็นออกออกคลิปด้วยล่ะ เพิ่นออกสิบสามสิบสามคลิป
มันลืมมันแล้ว
<laughs>
ของตาพ่องกับเขาสามโตวพวกน้องก็ไม่ได้ออกลืม
นี่นะครับเด้อนะครับข้อมูลของ พ่อน้อยนะครับ เฉียดนะครับเฉียด
มันหลายลงส่ง
แต่ว่าก็มาตั้งแต่
เลขวิ่งเขาบนเขาล่าง
เลขวิ่งบนล่างนะครับ
โอ้ยไปจับเอาอยู่กงไม้ไหมเนาะเก้าเจ็ดสอง
แม่นค่ะ
หก เก้ามันเป็นหกนี่หกเจ็ดสองมันหกเจ็ดเป็นยังไงบ่ซื้อไปซื้อแต่เจ็ดสองไหม
เขาเจ้าว่าของพ่อน้อยจับที่ต้นไม้นั่นเก้าเจ็ดสองค่ะ มันแปดเจ็ดสองก็สิได้โต๊ดเนาะ <laughs> เก้าสามตัวแตกเกือบแตกว่าซั่น <laughs> วันนี้พ่อจะไปจับต้นไม้ยามใด
มาที่ได้ วันที่ยี่สิบเอ็ด
คันที่ เอาใกล้แล้วตัวนี้
เพิ่นเพิ่นสิเพิ่นสิบวงสรวงอีหยัง เพิ่นสิแจกเขาคนคือวางสิ
เออเพิ่นสิแก่ข้าวสารคนมื้อนั้นเพิ่นเว้าลงคลิปอยู่
เพิ่นสิแจกข้าวสารคนอยู่
อ๋อวันที่ยี่สิบเอ็ดพ่อสิไป
วันที่ยี่สิบเอ็ด สิไปจับ
คันพ่อไปเวลาใดหนูไปถ่ายถ้ำนำเด้อค่ะถ้าพ่อไปจับที่ต้นไม้
ไปก็ไปตัวไปจับบาดนี้สิเฮ็ดจังซี่ลองเบิ่งดิ มันจะง่ายสำหรับคนเบิ่ง
เฮ็ดจังไหนครับ
ไปจับเอาอยู่ต้นไม้เจ้าของเห็นแล้วก็สิบอกว่าตัวนั้นตัวนี้แล้วก็สิธูปสิจุดขออยู่ต้นไม้ต้นนั้นพอ
ว่าระหว่างจับกับธูปจะตรงกันบ่
อ่า สิตรงกันบ่
แม่นมื้อนั้นพ่อจับที่ต้นไม้เราก็มาจุดธูปอยู่พี่ย่างบักไก่นึง
ถึงถึงบัดนี้สิถึงถึงจุดธูป
เทิงจุดธูป
ถึงขอ
อยู่ต้นไม้เทิงขออันส่วนจับปิงปองให้เพิ่นเฮ็ดเอาของเพิ่นเอง
อืม
ปิงปองเพิ่นสิจับของเพิ่น
เพิ่นสิจับของเพิ่น
แต่ว่าแต่ว่าไอ้
อันธูปอันพอแห้งเอาออก อัน สถานศักดิ์สิทธิ์
มีคนมาขอเมื่อนั้น
อัน
ได้อยี่ได้มื้อนั้น
ได้สองห้าแปด
สองห้าแปดครับ
อ่า นั่นล่ะ
สองห้าแปดหรือสองแปดห้า
กับว่ามันอันนี้
สองแปดห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้าได้ล่ะ
สองแปดห้า
อันยุทธสถาน
เป็นอยู่หันล่ะอยู่ต้นไม้นั่นน่ะ
นี่แล้ว อยู่ต้นไม้ต้นนั้นแล้ว
อยู่หม่อง อยู่ต้นไม้ไง
แต่ผมเห็นว่า ผมเห็นพอแห้ง
อืม
วันสองแปดห้าล่ะ
ตายอยู่ มันคืออยู่ต้นไม้ต้นนั้น
ครับ
เอ้า สองแปดห้า
สองแปดห้าวันนี้เลยว่าจับเบิ้งแล้ว สิ
หม้อทอดที่ดี
ที่เตาน่ะเขาไล่มือกากบาทคือกัน
อืม
กันไปเห็นน้ำกันแล้ว ให้มันว่าตัวของมันอย่ามาว่าตัวของพญาหน่อยน้ำพญาหน่อย มันจังสิถือมันบ่ขนาด
จ้า
อันนี้มันว่ามันเห็นแปดมันละว่ามันเห็นเจ็ดน้ำกันเนี่ยมันเห็นแปดสองนี่
แน่
อืม
มันเห็นเก้าแปดสองนี่
อืม
มันว่าบัดมาแล้วจังมาบอกผมจะมาบอก
เพิ่นย้านบ่ออก
ยันมันบ่ออกยันคอยกับไปน้ำเจ้าตัวคอนะ
เอาไปมาเลยบ่ถูก
อันนี้เป็นเป็นน้ำดวงไฟดวงมันเนี่ย
เป็นน้ำดวงนะ
บางเทื่อ ก็เห็นพวกเราโตไปน้ำกัน
ดวง ดวงก็ว่าสิได้คักอยู่ว่างั้น
แต่ว่าหนูมาซ่อมเบิ่งเลขที่ต้นไม้น่ะศักดิ์สิทธิ์อยู่เด้คนเขาเจ้าได้โชคนำหลาย
ที่ เลข พอหน่อยเฮ็ดอันคลิปเนี่ยมันก็อันเฮ็ดอัน สูตรนี่แม่มันก็ออก สี่เจ็ดสองอยู่แล้วไหม แต่ยังยังไปอัน สร้างบ่ออก สี่เจ็ดสองหรือ
ให้มันติดเจ็ดสอง
ให้มันติดเจ็ดสองมันจะได้เฮ่ไหม
แม่นคันออกเจ็ดสองนี่ว่าถูกถูกบักหลายคลิปแล้วล่ะ
ถ้าเบิ่งเรื่องวันนี้มันจะเข่าบ่
อ้าววันนี้ได้ตัวใดค่ะวิ่งตัวใดพ่อ
มันไหลมันไหล เที่ยวแล้วนี่มันเข่าเจ็ดนะนะ
เลข
งวดนี้มันเข่าหกหนึ่ง
เลขเด่นเลขวิ่งตัวใด
สามหกหนึ่งคันเลขเอาสามตัวตรงๆไปเลยพวกไปเลย สามหกหนึ่ง
เลขสามตัวบ่ค่ะ
เป็นสามตัวครับ
มัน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 ได้สะสองคู่นี่เลย คู่หนึ่งนั่นแปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหกนี่คือมันใจหลายพอ สามหกหนึ่ง
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกมันใจหลายพอ
แปดหนึ่งหก กับสามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่ง
เลขสองตัวเลยพ่อ
เลขสองตัวนั่นเก่า หกหนึ่งนี่แหละ
ตัดตัดทั้งท้ายนี่ออกแม่นบ่ครับ
ตัดเอาทั้งท้าย
ตัดเอาเลขท้ายเนาะครับ
เอาเลขท้าย
มั่นใจแปดหนึ่งหกใช่บ่
สามหกก็เอาน้ำล้นตัว แต่ว่าคัน
แล้วเลข
เลขสองโตคันเอาน้อยหลายมันก็สิบ่ถือนะ
เลขวิ่งวิ่งตัวใด
ก็เอาเอาวิ่งหกเลยแล้ว
วิ่งหก
หกตัวเดียว
วิ่งหก
เน้นหก
บัดนี้มันมีอีกสองคู่อยู่หรอกเลขสองตัวนะ มันเป็น เจ็ดสอง
เจ็ดสองบ่ครับ
เจ็ดสอง
กับอีหยังครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสองกับเจ็ดสามครับ
นั่นแหละ ขันมันมอมา หกหนึ่งเนี่ยมันก็จะออกเจ็ดสองหรือเจ็ดสามไปอย่างที่ละ เลขสูตรชุ่มนี่ มีเท่านั้น ถ้าว่าเลขต้นไม้ให้ไปจับสะก้อนจังๆสะก้อนจังสี เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดหรอวะเราจะจับ
สรุปว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิไปจับ
จุดถูกความเลยละเมื่อ
เป็นจุดธูปสิไปจับแล้วก็ลูกปิงปองก็เสียเจ้าของเป็นเป็นผู้จับบ่ครับ
เพิ่นเป็นผู้จับ
เพิ่นสิแจกข้าวสารคนเด้อ
ลูกปิงปอง เพิ่นจะแจกข้าวสาร อันจากมากกับมากเพิ่นโมว่านนทิยามาเมื่อเพิ่นก็ว่าถ่ายทำเลยเนาะ
เพิ่นบ่ว่าแล้ว เลขสองตัวเน้นหกหนึ่งเลขสามตัวเน้น
เนี่ยหกหนึ่ง
แปดหนึ่งหกนั่นปะค่ะ
แปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกคือตัวเน้นเนาะครับเนาะ
อ้าวสรุปมีซ้ำนี่เป็นปะค่ะ
แปด หนึ่งหกนี่สำคัญ
พอหน่อยไข่ต้องงวดเห็นได้ค่ะ วิ่งหก
วิ่งหก
ตัวเดียวสามารถวิ่งได้บนล่างเลขสามตัวแปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหกนี่คือตัวเน้นนะครับเด้อ
สาม
ครับ
สามตัว สามหกหนึ่งกับแปดหนึ่งหก เลขสองตัวหกหนึ่ง สามหก
สามหกนะครับ
เจ็ดสองเจ็ดสามเน้นหกหนึ่งหางเดียว พอแล้วว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดสิไปจับอยู่ต้นไม้ไห้วันที่ผ่านมานี่นนทิยาลงช่องน้อยก่อนอยู่แต่ว่าช่องใหญ่ลงมือเลขออก พอแล้วจับเลขเก้าเจ็ดสองถ้าออกแปดเจ็ดสองก็จะได้ โตด
น่าจะออก
แต้มเดียวแล้วพอเนาะ
น่าจะออกสี่เจ็ดสอง อันสี่เจ็ดสองดังปึ้งเลย
ว่ากัน สี่สี่เจ็ดสองหาเจ็ดสองเลย
สี่เจ็ดสองนี่
ห้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง
ว่ามันถือเกือบทุกเจ้านะครับ สี่เจ็ดสองครับกันเอาเจ็ดสองไปท้ายนี่เนี่ย
คือ คือคือเมื่อไปจับเมื่อแรกกันไปผู้เดียวนะได้เก้าเจ็ดสองนี่
ครับ
ไปเที่ยวสองนี่เมื่อเดียวนะ ไปเที่ยวสองไปครับ ผู้เขาลายมือกาบาดกากบาทคือกันเลยไปจับมันก็เลยเป็น สี่เจ็ดสอง ก็เลยบอกอันนนทิยาน่ะในซองอัน เก้าเนี่ยมันเป็นหกน้ำเด้อ
อืม
หกเจ็ดสอง คันแม่นตัดก็ถือโป๊ะแล้ว ซื้อแต่เจ็ดสองหกเจ็ดก็ซื้อ
อืม
เอาไม่เอาไม่ค่ะต้นไม้เพิ่นบ่วันนี้ไปไสดอก <laughs> เพิ่นอยู่หม่องเก่า อ่าสรุปว่างวดนี้พอแล้วให้ต้องงวดกับเลขวิ่งเลขแลนหกตัวเดียวนะคะเลขสามตัวแปดหนึ่งหกกับสามหกหนึ่งนะคะเลขสองตัวกับหกหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามกับสามหกเน้นหกหนึ่งหางเดียวนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปกับบนล่างนะคะ
ครับเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงจังใดก็ตามต่อนะครับเด้ออย่าเบิ่งคลิปเดียวนะครับเพราะว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องจังสีหูนะครับ
อันนี้ปล่อยต้องงวดเนาะ
อันนี้ต้องงวดนะครับปล่อยมาต้องงวดช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็มาตามเบิ่งอีกว่าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงบ่ เพิ่นเปลี่ยนแปลงก็เขาจะค่อยสิตามถูกตัวนะครับเดี๋ยวบัดเวลาเพิ่นเฉลยแล้วครับว่า เบิ่งคลิปอยู่คือบ่มีเลขซุมนี้บ่สิว่านะครับมาเดี๋ยวเพิ่นมีเพิ่มมี มีเน้นให้นะครับเด้อ
โอ้ยจะขักบกขักน้อยไงกับมึงเนี่ย โอ้ย
นะ
ซื้อไว้มังหันบ่ครับหกเจ็ดสอง
ซื้อว่างหันไหมหกเจ็ดสองไหม
วันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของพ่อนะคะเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดจะมาตามต่อเลขพ่อแล้วจะไปจับอยู่ต้นไม้ให้นะคะงวดที่ผ่านมาอยู่ต้นไม้
วันที่ยี่สิบเอ็ด จังสิไปจับอยู่ต้นไม้
เก้าเจ็ดสองนะคะ
เก้าเจ็ดสองนี่มองเก้าเจ็ดสองนี่
คลิป คลิปสุดท้ายนะคะคลิปแรกว่าแมนเด้อค่ะ
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยา กับเพียงลุงเรื่องได้สรุปเลขของพ่อน้อยนะครับสำหรับผมก็ได้ในท้ายคลิปนี้ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อน้อยเลขต้นไม้ ยังบ่ได้ ได้เลขคำนวณนะครับงวดวันที่หนึ่ง กันยายนหกหกนะครับ เลขวิ่งไปหกตัวเดียวเพิ่นให้ต่องวดนะครับ เลขสามตัวก็มี แปดหนึ่งหก กับสามหนึ่งหก เพิ่นก็เน้นแปดหนึ่งหกนะครับ เลขสองตัวนี่ก็ มีหกหนึ่ง สามหกเจ็ดสองเจ็ดสามนะครับเพิ่นก็เน้นหกหนึ่งนะครับ ไปครับบนล่างนะครับ ครับกับหวัง ไอ เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่านคงสิได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในคลิปนี้ก็ยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ